หลังจากที่ทราบถึงระบบการทำงานของโปรแกรมแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของระบบบัญชีก็คือ การปิดบัญชีประจำปีค่ะ หรือในโปรแกรมเนี่ยเรียกว่าการปิดประมวลผลสิ้นปีค่ะ ซึ่งผลของการปิดประมวลผลสิ้นปีในตัวโปรแกรมหมายถึง การที่โปรแกรมเนี่ยโอนปิดบัญชีรายได้ ค่าใช้จ่าย เข้าบัญชีกำไรสะสมโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ซึ่งก็เหมือนการปิดบัญชีโดยระบบมือนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ โปรแกรมยังทำการยกยอดคงเหลือณสิ้นปีที่ปิดไปเป็นยอดยกมาของต้นปีใหม่โดยอัตโนมัติค่ะ ขั้นตอนของการปิดประมวลผลสิ้นปีนะคะ เริ่มจากดูที่รอบบัญชีก่อนค่ะ เมนูเริ่มระบบ ข้อที่ 3 กำหนดรอบบัญชี สังเกตนะคะว่าวันที่เริ่มรอบบัญชีเนี่ยจะเป็นวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2549 งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 เนี่ยจะเป็นปี 49 งวด 13 ถึงงวดที่ 24 เนี่ยจะเป็นปี 50 พอเวลาเราทำการปิดประมวลผลสิ้นปีจากโปรแกรมนะคะ โปรแกรมเนี่ยจะปิดแค่ 12 งวดแรกเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นจะปิดถึงวันที่ 31 เดือน 12 ปี 2549 เท่านั้นค่ะ ส่วนรอบบัญชีใหม่นะคะ โปรแกรมเนี่ยจะเริ่มให้เป็นวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2550 โดยอัตโนมัตินะคะ และปี 2551 เนี่ยจะกระเถิบเข้ามาเป็นงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 ให้เลยค่ะ ปิดเมนูรอบบัญชีก่อนนะคะ ถัดมานะคะก็คือจะเป็นวิธีการตรวจสอบระบบต่างๆนะคะ ว่าเราบันทึกถูกต้องหรือไม่นะคะ ให้เราไปที่ซื้อค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกข้อที่ 8 ค่ะคำนวณยอดเจ้าหนี้ใหม่ค่ะ ช่องแรกนะคะจะเป็นรหัสผู้จำหน่ายจากค่ะ ให้เราปล่อยช่องนี้ว่างเอาไว้นะคะ ถึงให้เราเลือกเป็นเจ้าหนี้คนสุดท้ายค่ะ จากนั้นคลิกตกลงค่ะ จากนั้นนะคะให้เราคลิกไปที่คำนวณค่ะ เมื่อคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคลิกตกลงค่ะ ถัดมานะคะให้เราไปที่เมนูขายค่ะ เลือกข้อ B ค่ะคำนวณยอดลูกหนี้ใหม่ รหัสลูกหนี้จากนะคะ ให้เราปล่อยเว้นว่างเอาไว้นะคะ ถึง เป็นลูกหนี้คนสุดท้ายค่ะ คลิกตกลงค่ะ จากนั้นให้เราคลิกไปที่คำนวณนะคะ คำนวณยอดใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราคลิกตกลงค่ะ ถัดมาจะเป็นการคำนวณสินค้านะคะ ให้เราไปที่เมนูสินค้าค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกข้อที่ 7 ค่ะ ซ่อมแซมระบบสินค้า ข้อ 4 ค่ะ คำนวณยอดสะสมคงเหลือลงบัญชี รหัสสินค้าจากนะคะ ให้เราเลือกเป็นตัวแรกค่ะ ถึงตัวสุดท้ายนะคะของสินค้าค่ะ จากนั้นนะคะให้เราคลิกคำนวณค่ะ คำนวณยอดใหม่เสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นให้เราคลิกตกลงค่ะ ถัดมานะคะมาที่บัญชีค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกบัญชีสินค้าคงเหลือค่ะ คลิกไปที่ไอคอนขวาสุดนะคะคำนวณสินค้าคงเหลือค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกเป็น-1ค่ะ -1นะคะหมายถึงให้ระบบนะคะนำยอดสินค้าคงเหลือมาใส่เองแต่ละงวด หรือจะเลือกบันทึกเองในแต่ละงวดก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราคลิกไปที่คำนวณค่ะ จากนั้นนะคะโปรแกรมเนี่ยก็จะขึ้น ยอดคงเหลือปลายงวดนะคะ งวดที่1ถึง12ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราคลิกปิดได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเราก็ควรที่จะสำรองข้อมูลเอาไว้2ชุดนะคะ เพราะว่าการปิดประมวลผลสิ้นปีนั้นโปรแกรมจะล้างข้อมูลปีที่ปิดออกไปค่ะ โดยใช้ที่เมนูอื่นๆ ข้อ 1 จัดการแฟ้มข้อมูล ข้อ 1 สำรองข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะระบุที่เก็บปลายทางที่เราต้องการจะสำรองได้เลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะระบุชื่อแฟ้มที่เราต้องการจะสำรองนะคะ ในที่นี้ก็ขอจะเป็นชื่อย่อของโปรแกรมนะคะ จากนั้นกดเริ่มสำรองค่ะ คลิกตกลง จากนั้นนะคะกดปุ่มเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เมื่อเราปฏิบัติตามขั้นตอนที่แจ้งมาเรียบร้อยนะคะ ให้เราเลือกที่เมนูอื่นๆค่ะ ข้อที่ 4 ประมวลผลสิ้นปีค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นการออกงบทดลองนะคะ ให้เราไปที่เมนูรายงานค่ะ จากนั้นข้อ 1 นะคะ พิมพ์รายงาน ให้เราเลือกข้อที่ 5 ค่ะ รายงานบัญชี จากนั้นนะคะให้เราไปที่ข้อ 6 ค่ะ งบทดลอง เลือกข้อ 1 งบทดลองแบบเต็มนะคะ ให้เราเนี่ยเลือกเลขที่บัญชีจากเลขที่แรกเลยนะคะของผังบัญชี ถึงเลขที่สุดท้ายของผังบัญชีนะคะ วันที่จากให้เราเนี่ยใส่วันเดือนปี แรกนะคะของปี ถึงวันที่ 31 เดือน 12 ของปีนะคะ จากนั้นให้เราคลิกไปที่เครื่องปริ้นค่ะ แสดงผลนะคะ จอภาพจากนั้นคลิกตกลงค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาดูที่ยอดยกมานะคะ ทางด้านเดบิตและเครดิตนะคะ ถ้ายอดถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ปิดหน้าจอลงไปได้เลยค่ะ เสร็จขั้นตอนของการประมวลผลสิ้นปีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ